กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผม DreamKung Gamer อีกแล้วนะครับ แล้วก็ วันนี้ผมมารีวิวเป็นตัวละคร ราชายามเช้านะครับ อินุอาราชิ ผมรีวิว ไอ้เจ้าเหมียวไปแล้วใช่ไหม ชื่อเนโกะมามุชินะครับ วันนี้เลยมารีวิวอินุอาราชิ เลยแล้วกัน ตอนแรกกะจะไม่อัดแล้ว เพราะว่า ผมเอาจริงจกเดี๋ยว เมื่อเช้าที่ผมตื่นไปข้างนอกมานะครับ มีธุระแล้วคราวนี้กลับมาก็เพลีย แต่รู้สึกว่านอนไม่หลับครับ แล้วก็อยากอัดคลิปด้วย ก็เลยมาอัด โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่ trait skill ตัวละครตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ ผมเพิ่งสุ่มได้มาไม่นานนี้นะ ตัวละครตัวนี้นะครับ จะมี4 trait นะครับ ที่มาติดตัวมากับ ตอนเลเวล64 ดาวนะ ช่วงเวลา 90 วิ หลังจากเริ่ม battle นะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% ตอนที่โดน KO แล้วใช้ตัวละคร อีกตัวออกโจมตีจะนำ มาใช้ต่อ 100% อหย่างวะ <laughs> ของส่วนเพิ่มพลังโจมตีของคุณ จาก คุณสมบัติของตัวเอง ผมไม่แน่ใจฮะ trait เนี่ย แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมศัตรู ตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill 1นะครับ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก 10% เพิ่มสูงสุด stack ได้สูงสุด 30% นะครับ จะ reset เมื่อตัวเองโดน KO แล้วก็อีก2 trait นะครับ เมื่อปลด limit break 5 ดาวเลเวล 80 ช่วงเวลา 90 วินะครับ หลังจากเริ่ม battle นะครับ จะย่นเวลา cooldown skill 1 50% แล้วก็ จะมีเลือดเหลือ1นะครับ เมื่อพลังชีวิตเรามากกว่า 50% แล้วก็ boost trait นะครับ สร้างความเสียหายโดย critical เพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับ แล้วก็ skill ที่1นะครับ การโจมตีของราชายามเช้า พุ่งสร้างความเสียหายให้ศัตรูในระยะกลางนะครับ และยังมอบโอกาสสถานะไฟช็อตให้กับศัตรูด้วยนะครับ skill นี้เมื่อเลเวล 5 นะครับ จะเพิ่มผลลดพลังป้องกันให้ศัตรูด้วย skill นี้พลังโจมตีจะอยู่ที่ 377 นะครับ สถานะไฟช็อต 100% เป็นเวลา 3 วินะครับ แล้วก็ ความเสียหายไฟช็อตจะอยู่ที่ 100 ต่อ 1 วินาทีนะครับ ลดพลังป้องกันศัตรูอีก 10% เป็นเวลา 20 วินะครับ cooldown skill นี้อยู่ที่ 29 วินาทีนะครับ แล้วก็ skill 2นะครับ เลิกทำลายกับใช้ความรุนแรงซะ สร้างความเสียหายให้ศัตรูในระยะกลางนะครับ ในขอบเขตที่กำหนด หลังจาก skill ทำงานจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ skill นี้พลังโจมตีอยู่ที่ 716 cooldown อยู่ที่ 400 เอ้ย จะ 400 ได้ไงนะ34 วินาทีนะครับ ไป 400 เฉยเลย ตัวละครตัวนี้เป็นสายหมัดสีเขียวนะครับ เป็น boost โจมตี ดูจาก tag เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเช็ค tag อีกทีนะครับ tag ตัวนี้ผมว่าเพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่มเลือดน่าจะดีนะ เพราะว่าเหมือนมันจะ มันพลังโจมตี passive มันไม่จำเป็นจะต้องใช้เหรียญอะไรมากครับ ก็ fix เหรียญกันดูเอาแล้วกันนะครับ ผมไปเล่นใน Friend Battle มันไม่ได้ใช้เหรียญให้ดูไง แต่เอาความเป็นจริงก็ใช้เป็น3ฟรีเดทนี่ก็ได้ครับเซตนี้เลย ผมว่าได้นะ เป็นเหรียญ basic นับ3ฟรีเดทโรซ่า โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเกมที่1กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมเกมที่1มาอยู่ที่ ด่านอะไรนะ <laughs> ตัวละครตัวนี้มีข้อเสียนะครับ คือไม่สามารถ ตีกับลูฟี่ตรงๆได้นะครับ เพราะว่าลูฟี่มันไม่ติดไฟช็อตนะครับ มันเป็นยางนะ แล้วก็คลิปนี้ถ้าผมพูดวนๆงงๆมึนๆพูดไม่รู้เรื่องก็ขอโทษขออภัยด้วยฮะ <laughs> พอดีแบบว่ามันเหนื่อยแล้วคราวนี้มันง่วงนะจริงๆมันง่วงนะเว้ยแต่มันนอนไม่หลับจริงๆเว้ย แล้วก็ห่วงเรื่องคลิปด้วยนะครับ คือจริงๆแล้วจะเว้นไปก่อนแล้วอัดพรุ่งนี้ก็ได้นะ แต่ มันไม่อยากเว้นนานนะครับ ตัวละครมันมีเยอะที่ผมยังไม่ได้รีวิว ด้วย จริงๆอยากรีวิวโซโลเดสโรซ่าอยู่นะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ แล้วก็ รอโอนิงาชิมะมีพี่คนหนึ่งผมไม่รู้ว่าเขารุ่นพี่ผมหรือรุ่นน้อง เรียกรุ่นพี่ไว้ก่อนแล้วกันนะ มีพี่คนหนึ่งเขาถามว่าใส่เหรียญอะไรบ้างนะ ก็ เดี๋ยวเวล100ผมจะรีวิวอีกทีตอนนี้อยู่ มันจะเหลือเศษอยู่ประมาณ50เศษนะครับ แล้วก็ในอีเวนต์ผมได้มาเศษหนึ่ง10เศษแล้ว เหลืออีก10เศษก็จะเหลือประมาณ40กว่าเศษ30นะครับ ตีไป30ก็ได้โอเค1ตัว ขอตัวนี้ ไม่น่าได้เพื่อนเอาไว้แล้ว ไปช่วยโซโลแล้วกันครับ โซโลติดตัดเลือดด้วย โอ้ย ทีมผิดด้านแย่ละ แล้วก็เมื่อกี้เงียบด้วยนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวมันทำไมฆ่าเขาง่ายจังอะ ทำไมฆ่าบิ๊กมัมง่ายจัง ใส่โล่สีเขียวนะเนี่ย ฮึบ แล้วก็ น่าจะตายนะ ตีอ้าว เราไม่ได้แฮะ โอเกมนี้จบไวโพดเจอบอทแน่เลย <laughs> ดูจากการเล่นก็บอทแล้วล่ะ แล้วก็เพื่อนเราเก่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้กี่คิวเราได้2คิวยึดไป1ธงนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเกมที่2กันเลยดีกว่าครับเกมนี้ถือว่า วอร์ม โอเคครับผมเกมที่2มาอยู่ที่ด่านเดิมนะครับ แล้วก็อ่านไม่ทันนะมัวแต่มองอะไรก็ไม่รู้ เจอคนเดิมด้วยนะครับเบอร์1จำชื่อได้อยู่เอา แล้วก็ ชื่ออะไรไม่ออกแล้วอะไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> แย่สุดๆไปเลย รอบนี้เขาเล่นเป็นคาตาคุรินะครับ คาตาคุริสายโล่สีเขียว เดี๋ยวเราลงไปธงเดิมครับ เดินไปธงเดิมสิไม่ใช่ลงไปธงเดิม บ้าบอ ตัวนี้ตีเพื่อเดินได้ไหมไม่น่าได้นะ มันใกล้เหลือเกินตี ลองดู ไม่ได้ครับไม่ได้มันใกล้โพด ทิ่มไปเลย ใจเย็นๆหน้าฝั่งนู้นเย็นไว้ครับเย็นไว้เรียบร้อย1ตัว ครับหลบ อีก1ตัวขอเถอะ ตีเอ้ยไอ้แย่ละจะตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยติดตัน ฝั่งโน้นมีเลือดด้วยนะแต่ข้างบนมีคนมาไหมเอ่ย โซโลเดโรซ่าครับ สู้ยากไง ทิม โดนหนึ่งนะครับ เพิ่มหลบก่อน อุ๊ยตาย โอเคไปกันต่อ ตัดไหวไหมนอคืนนี้ แสบตาเหลือเกิน <laughs> แล้วก็ห้าวอ่ะแล้วไปเลยพุ่ง จิ้ม อย่า ของผม อุ๊ยอุ๊ยเพื่อนใจเย็น เกือบตายละ ขอเถอะเพื่อน อุ้ยเขาหลบได้วะโคตรช่ำ ไปฮะ ยึดทองโน้นครับ ไม่น่ามาทันนะ ถ้าไม่โดดลงมาจากข้างบนนะครับ ไม่ทัน <laughs> ฮ่าโดดลงมาก็ไม่ทัน ครับทีม ถอยถอยถอยสเน็กแมนมาวะไม่มีใครมา จิ้มโอ้ยจิ้มไม่โดน โดดจิ้มโดดจิ้มอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนะ ไอ้บอทแน่เอ้า อันนี้เล่นแปลกๆครับผมอะจิ้มไม่ค่อยจะโดนเลย จิ้ม โดนอยู่ หลบครับครับแล้วก็ โดนไหมสวย ช่วยธงบนแล้วกันครับ แล้วก็ เว้ยยึดธงไปเลย ยึดไว้กันนะครับเพื่อพลิกอะไรเงี้ย เกมนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะครับมัวแต่ตายนะ โอเคเพื่อน MVP ไปนะครับเพื่อนคนเดิมเลยเราเจอ แล้วก็ เราคิดว่า2คนนะครับแล้วก็ยึดธงไว้3ธง โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอเกมที่3กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมเกมที่3มาอยู่ที่อาลองปาร์คสเตทนะครับเปลี่ยนด่านละ ด่านแรกชื่อด่านแรกกับด่าน2ชื่อบาลาติเอสเตทนะผม <laughs> ไปอ่านมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย ฝั่งโน้นมีลูฟี่2ตัวนะครับก็ระวังเขาไว้หน่อยละกันครับ เรา บู๊กับลูฟี่ได้ไม่มากนะครับเพราะว่าเขาไม่ติด ตัดเลือด ไม่ใช่ตัดเลือดเขาไม่ติดไอ้สายฟ้าเรานะครับ เพราะเขาเป็นยางนะเราก็ต้องระวังเขาไปนิดนึงนะครับ ตัวละครที่เป็นสายฟ้าทุกตัวนะครับต้องระวัง ลูฟี่ไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวอื่นเราสู้ได้หมดนะครับก็ระวังลูกหลงแฮนค็อกไว้นิดนึงนะฮะ แต่ฝั่งเรามีลูฟี่ EX ถึง2ตัวกันเลยทีเดียวเชียว อยากได้ใน ID หลักมากเลยลูฟี่ แต่คงไม่ออกนะครับเดี๋ยว ได้เพชร50เพชรรอบนี้สุ่มถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวดองเพชรไว้แล้วครับ ดองไว้รอโรเจอร์ นู่นนะสิ้นปี <laughs> แล้วก็รอลูฟี่ EX มาอีกรอบนะ ไม่ต้องห่วง น่าจะมาอยู่แล้วมั้ง จิ้มไม่ค่อยจะโดน มันโดนแต่มันรู้สึกเหมือนไม่โดน มันแปลกๆหลบ เฮ้ยเดี๋ยว ผิดด่าน ตีเขาดิ เรียบร้อยครับตายหนึ่ง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วยเพื่อน จิ้มแบบ หลบ โอเคเพื่อนช่วยแล้วครับ เอาจริงจกใจเย็น นายก็ แล้วเดี๋ยวไปเรียกจิ้งจกว่านาย <laughs> อะไรอยู่น่ะ ครับ มันเดินตีไม่ได้ลืมตัว นึกว่าเป็นล้อผมชอบแบบตีแล้วก็ให้มันเดินไปเรื่อยๆ แต่มันช้ามากเลยเอาจริงไม่รู้ตีทำไม มันชินมือ เห็นบางคนเขาเดินแล้วมันดูแบบไวอะไรเงี้ยเราก็ชินมือไปตีเดินเฉยเลย เฮ้ยจิ้มไม่โดนจิ้มไม่โดนครับติดไอ้อันนี้อยู่ จิ้มอีกทีขอจิ้มหน่อย ฮึบหลบ ตีตีตีเรียบร้อย เพื่อนได้ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวลบก่อน โอ้โหลูฟี่เอ็กโคตรโหด หลายคนอวยนะตัวนี้แต่บอกเลยว่าอย่าไปตีกับโรเจอร์นะลูฟี่เอ็กอะ สู้เขาไม่ได้นะเอาจริงแต่ถ้าเชิงหนาๆกว่าก็ดีนะครับ แต่มันตีกับอาคาง่ายแค่นั้นเอง คืออาคาโดนมันชุดเดียวมันล่วงเลยนะครับ ผมโดนมาละผมมีอาคา80โดนบ่อยๆ เอ้าเรียบร้อยตาย โอเคครับมาเอาใหม่เอาใหม่ ผม ค้างถึงไหนละคือ เอาอาคา80นะคืออาคา80อะผมโดนบ่อยมากเลยลูฟี่เอาจริง คือมันเกรียนนะครับมันเกรียนเลยล่ะเขาติดบูทน่าระวังด้วยนะ เรียบร้อยครับตาย ไอ้ธงนู้นธงนู้นธงบ้าน ไม่ใช่ธงบ้านธงกลางธงกลางนู้น ธงกลางตรงข้างหน้า ครับ หลบมาครับ ถอยมาก่อนนะ เดี๋ยวเราติดลุ่มหลงนะครับเราติดบูทเราก็จะเว่อร์ๆหน่อยนะ บูทจะหมดแล้วนะครับเรียบร้อยครับชนะ ติดกันเลยนะเอาจริง ถือว่าดีฮะไม่ต้องอัดใหม่บ่อย <laughs> เจอวัดผมก็ลงผมบอกเลยช่องผมแม่งโคตรเลียว โอ้โหดูเขาฆ่าไปดิ16ตัวเลย บ้าวะเนี่ย คนนะครับมีเบอร์โทรด้วยไหมใช่เบอร์โทรไหม <laughs> เวล70นะครับเวลจริงๆของเขานะ แล้วก็ โรเจอร์ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปหน้า title ตัวเกมก่อน โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยละกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมจนจบ แล้วก็ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้อีกสักช่องนะครับผม เนี่ยนะครับรอเลย45 เศษ คืนนี้ถ้าผมอยู่ไหวจนตี 2นะ ก็น่าจะยังไม่ได้นะครับ <laughs> มันจะเหลืออีกประมาณอีกนิดหน่อยนะครับ จนได้10 เศษ มันก็จะเหลือประมาณ35 เศษ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมไปแล้วครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงละไปจริงๆละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ